บทที่ หกพันหกร้อยห้าสิบสอง เมื่อเย่เฉินถอนหายใจในศูนย์ข้อมูลเกี่ยวกับศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของโมเดล เอ ไอ ในอนาคตหลางหงจินและทหารชั้นนำหลายสิบนายจากว่านหลงเตี้ยนและผู้เชี่ยวชาญด้านเครือข่ายและคอมพิวเตอร์หลายสิบคนก็รีบมาที่ศูนย์ข้อมูล นอร์ดิก นอกจากเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคที่นำโดยหลางหงจิน แล้วยังมีนักบู๊ระดับสี่ที่รับผิดชอบในการบังคับบัญชาทหารทุกคนเพื่องานป้องกันและรักษาความปลอดภัย หลางหงจินเห็นเย่เฉินจึงเดินเร็วไปสองสามก้าวแล้วมาหาเขา และพูดอย่างไม่เป็นธรรมชาติ เย่ สวัสดีคุณเย่ เราพบกันอีกแล้วนะครับ เมื่อเห็นเย่เฉินหลางหงจินรู้สึกตื่นเต้นและจริงใจ แต่ก็ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย เมื่อเขาพบกับเย่เฉินครั้งแรกเขาไม่รู้จักตัวตนของเย่เฉินและเรียกเย่เฉินว่าเป็นน้องชาย หลังจากที่เย่เฉินช่วยและรู้ตัวตนของเย่เฉินแล้ว เขาก็ให้ความเคารพและยำเกรงต่อเย่เฉินมากขึ้นไปอีก เมื่อเห็นว่าเขากังวลเล็กน้อยเย่เฉินก็ยิ้มและพูดว่าพี่ชายขอบคุณสำหรับการทำงานหนัก หลางหงจินพูดอย่างเร่งรีบ คุณเย่คุณกล่าวเกินไปแล้วมันเป็นหน้าที่ครับ นักบู๊ระดับสี่ที่อยู่ด้านข้างก้าวไปข้างหน้าทันทีและกล่าวด้วยความเคารพต่อเย่เฉิน สวัสดีคุณเย่ผู้น้อยถังจือเจียนได้รับคำสั่งให้มาดูแลงานป้องกันและรักษาความปลอดภัยที่นี่ และในครั้งนี้ฉันได้ร่วมกับพี่น้องทหารวังมังกรหกสิบนาย เพื่อรับผิดชอบดูแลสถานที่แห่งนี้ทั้งหมดครับ เย่เฉินพยักหน้าและถามเขาว่าแผนการรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างไรบ้าง ถังจือเจียนกล่าวทันที เรียนคุณเย่เราจะเริ่มทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมในสถานที่ทันที และเริ่มวางแนวป้องกันอย่างรวดเร็ว เราจะประจำการอยู่ที่นี่ สาม เดือนร่วมกับพี่น้อง หกสิบ คนโดยใช้มาตรการป้องกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในระบบสองกันในศูนย์ข้อมูล เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยเราจะประจำการกะละ สามสิบ นายตลอดเวลาและอีก สามสิบ นายพร้อมรับสายตลอดเวลาและไม่ต้องออกจากศูนย์ข้อมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เย่เฉินกล่าวว่าหากเราอยู่ที่นี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอนานเข้าผมเกรงว่าหลายคนจะทนไม่ไหวนั่นน่ะสิ ถ้าเหมาะสมผมสามารถให้เวลาทุกคนออกไปพักผ่อนได้ ถังจือเจียนกล่าวทันที เรียนคุณเย่เจ้านายวังกล่าวว่าศูนย์ข้อมูลนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งและกำหนดให้เราไม่ออกไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างไรก็ตามทุกๆ สี่สิบ วันจะมีทหาร ยี่สิบ นายมาจากสำนักงานใหญ่เพื่อหมุนเวียนกัน และทหารหมุนเวียนสามารถมีวันหยุดได้ สิบ วัน และหลังจากครบกำหนดวันหยุดให้กลับไปรายงานตัวที่สำนักงานใหญ่ครับ หลังจากพูดอย่างนั้นถังจือเจียนกล่าวเสริมว่า แต่เจ้านายวังกล่าวว่าแผนที่เขาทำจะมีผลก็ต่อเมื่อคุณเย่ไม่มีแผนอื่น หากคุณเย่มีการเตรียมการเราจะปฏิบัติตามแผนของคุณทันที เย่เฉินยิ้มและพูดว่า โพจุนคิดอย่างรอบคอบมากกว่าผม ดังนั้นทำตามแผนของเขาเลย ถังจือเจียนยืนตัวตรงทันทีและพูดเสียงดัง รับทราบครับ คุณเย่หากคุณมีคำสั่งใดๆโปรดแจ้งผู้น้อยได้ตลอดเวลานะครับ หลังจากพูดอย่างนั้นเขากล่าวเสริมว่า คุณเย่ฉันอยากจะแจ้งให้คุณทราบว่าเจ้านายวังได้จัดเตรียมคนขนส่งอาวุธและอุปกรณ์จากสวีเดนมาให้เราและคาดว่าจะมาถึงคืนนี้ครับ ตกลง เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดว่า ตามแผนของคุณไป หากอาวุธและอุปกรณ์ต้องการเข้าประเทศใดๆพวกเขาจะต้องผ่านช่องทางพิเศษเย่เฉินรู้ดีว่าเขาช่วยเรื่องแบบนี้ไม่ได้และไม่สะดวกที่เฮเลนาจะออกหน้าทหารวังมังกรจะต้องมีแนวทางของตัวเองเขาจึงไม่จำเป็นต้องถามอะไรเพิ่มเติม ทั้งจือเจียนพูดกับเย่เฉินทันทีคุณเย่ถ้าคุณไม่มีคำสั่งอื่นๆผู้น้อยขอตัวพาทหารไปทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมก่อน จากนั้นกำหนดตำแหน่งของป้อมยามและกำหนดแผนการปฏิบัติหน้าที่เบื้องต้นก่อนนะครับ เย่เฉินกล่าวว่าเอาละขอบคุณทุกท่านสำหรับการทำงานหนักของคุณ ทั้งจือเจียนโค้งคำนับมือให้เย่เฉินหันหลังกลับและถอยกลับก่อน จากนั้นเหลือเฉพาะเย่เฉินและหลางหงจินในขณะที่หลางหงจินแทบจะรอไม่ไหวที่จะถามเย่เฉินคุณเย่มีการส่งมอบโมเดล เอ ไอ เพื่อใช้แล้วหรือยังครับ เย่เฉินกล่าวว่ามันถูกส่งมอบเรียบร้อยแล้วยังต้องมีการสำรวจอย่างช้าๆขั้นตอนต่อไปคือวิธีเพิ่มความแข็งแกร่งของโมเดลนี้ให้สูงสุด หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็ถามเขาว่าพี่ชายคุณคิดว่าสิ่งนี้มีประโยชน์อย่างมากต่อสาขาอาชีพของคุณหรือเปล่า บทที่ หกพันหกร้อยห้าสิบสาม หลางหงจินคิดอยู่พักหนึ่งแล้วกล่าวว่าหากเป็นเพียงการสื่อสารก็ไม่มีประโยชน์มากนักแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับการสื่อสารแบบเข้ารหัสก็ยังมีประโยชน์มากในแง่ของกลยุทธ์การเข้ารหัส เอ ไอ น่าจะซับซ้อนกว่านี้ซึ่งจะเพิ่มขึ้นอย่างมากความเป็นไปได้ที่จะแฮ็กเข้าระบบจะมีความยากลำบากมากและหากเราติดตามดาวเทียมในอนาคต เอ ไอ ก็น่าจะมีประโยชน์มากขึ้นไปอีก เย่เฉินถามเขาว่านี่คือการติดตามดาวเทียมประเภทใด หลางหงจินกล่าวว่ามันก็แค่ภาพถ่ายดาวเทียมการถ่ายภาพดาวเทียมพลเรือนในปัจจุบันมีความแม่นยำมากไม่สามารถพูดได้ว่าภาพถ่ายดาวเทียมของ Google สามารถจับภาพหมายเลขทะเบียนรถบนพื้นได้ชัดเจนตัวอักษรขนาดใหญ่เท่าฝากระโปรงก็สามารถถ่ายภาพได้ชัดเจนมากอย่างแน่นอนภาพถ่ายดาวเทียมประเภทนี้ใช้งานได้จริงมากและสามารถระบุเป้าหมายจุดยุทธศาสตร์ทั่วไปได้ด้วยตาเปล่า ด้วยคำพูดดังกล่าวหลางหงจินกล่าวเสริมว่าจริงๆแล้วฉันกำลังคิดอยู่ว่าโมเดล เอ ไอ ปัจจุบันของคุณให้ความรู้สึกเหมือนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เชี่ยวชาญด้านการผลิตพลังการประมวลผลพลังการประมวลผลของมันมีมากมายมหาศาลและไม่เพียงแต่ให้พลังงานบางอย่างเท่านั้นแต่ยังให้พลังงานที่หลากหลาย เหมือนโรงงานหนึ่งที่ผลิตสินค้าไม่เพียงแต่ผลิตสินค้าได้ชนิดเดียวเท่านั้นแต่ยังสามารถผลิตได้หลากหลายชนิดอีกด้วยและมันสามารถทำให้เกิดนิคมอุตสาหกรรมขึ้นมาได้เลยทันที ดังนั้นฉันหวังว่าในอนาคตเราจะเตรียมสร้างดาวเทียมของเราเองเช่นเราจะต้องมีคลังที่เอาไว้เก็บรูปภาพเป็นของเราเองด้วย เอ ไอ สามารถใช้เพื่อเพิ่มคุณภาพของภาพและการดึงข้อมูลอัจฉริยะเหมือน Google ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อความปลอดภัยและผลประโยชน์ของว่านหลงเตี้ยนในตะวันออกกลางและแม้แต่ผลประโยชน์ทั่วโลกในอนาคตนี่เป็นโอกาสที่ฉันต้องการเป็นพิเศษเพื่อมาเยี่ยมชมศูนย์ข้อมูลแห่งนี้และพบกับคุณเย่ด้วยและพูดคุยเกี่ยวกับพลังหลักของมัน เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่าถ้าจากวงโคจรดาวเทียมหากคนระดับพลเรือนสามารถจับตัวอักษรขนาดใหญ่บนฝากระโปรงเครื่องยนต์ของรถยนต์ได้อย่างชัดเจนความชัดเจนนี้ก็น่าทึ่งมากแล้วล่ะใครก็ตามที่ขุดบังเกอร์ใต้ดินที่ไหนสักแห่งก็อาจมองเห็นได้เช่นกันหากข้อมูลได้รับการอัปเดตได้อย่างรวดเร็วเพียงพอความทันเวลาและการปฏิบัติจริงจะได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ใช่ครับ หลังหงจินกล่าวว่า แต่กุญแจสำคัญของปัญหาคือยิ่งความแม่นยำของภาพสูงเท่าใด ข้อกำหนดสำหรับอุปกรณ์ก็จะสูงขึ้นเท่านั้น และภาระงานในการรวบรวมภาพก็จะมากขึ้น ฐานข้อมูลก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเช่นกัน ถ้าเราเปรียบเทียบโลกกับสนามฟุตบอล และมีคน ห้าหมื่น คนในสนามฟุตบอล และเราถ่ายภาพหมู่จำนวน ห้าหมื่น คนแต่ละคนในภาพถ่ายจะมีเพียงไม่กี่พิกเซลเท่านั้น เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าใครเป็นใครหากคุณใช้ภาพถ่ายประเภทนี้เป็นพื้นฐานจะไม่สามารถหาใครสักคนในนั้นได้อย่างสมบูรณ์แม้ว่าคุณจะรู้ว่ามีคนที่คุณต้องการค้นหาอยู่ก็ตาม แต่ก็ยังยากที่จะดูภาพดังกล่าว เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่ถ้าเราวางอุปกรณ์กล้องไว้ตรงกลางสนามฟุตบอลแบ่งสนามฟุตบอลออกเป็นสิบส่วนถ่ายรูปในแต่ละพื้นที่แล้วรวมเข้าด้วยกันแล้วความแม่นยำของภาพจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าแต่เนื่องจากมีผู้คนมากมายแม้ว่าความแม่นยำจะเพิ่มขึ้นสิบเท่าเราก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นใครเราจะเห็นได้เพียงว่าทะเลอันกว้างใหญ่เต็มไปด้วยผู้คน แต่ถ้าแบ่งคน ห้าหมื่น คนออกเป็นหนึ่งร้อยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ละรูปจะถ่ายภาพแล้วรวมภาพถ่ายจำนวนหนึ่งร้อยภาพเข้าด้วยกัน ความแม่นยำจะดีขึ้นในระดับหนึ่ง คุณคงบอกได้ว่าบุคคลนั้นคือผู้ชายหรือผู้หญิงเพราะขณะนี้จำนวนภาพในฐานข้อมูลมีถึงหนึ่งร้อยภาพแล้ว แต่หากเราทำการปรับปรุงความแม่นยำต่อไปและต้องการให้แน่ใจว่ามันสามารถระบุลักษณะใบหน้าของคน ห้าหมื่น คนได้ในภาพถ่ายเดียวคาดว่าเราจะต้องเพิ่มคลังวัสดุเป็น หนึ่งพัน ภาพ ถ้าเราใช้สัดส่วนของภาพจากดาวเทียมที่มีความแม่นยำสูงสุดนั่นก็เทียบเท่ากับความจริงที่ว่าเราจำเป็นต้องใช้เลนส์เทเลโฟโต้ความละเอียดสูงเพื่อถ่ายภาพระยะใกล้ของแต่ละคนในจำนวน ห้าหมื่น คนเพื่อให้มั่นใจว่าสามารถนำเสนอใบหน้าของแต่ละคนและทุกรูขุมขนได้อย่างชัดเจน และภาพถ่ายระยะใกล้ของใบหน้าของแต่ละคนจะถูกรวมไว้ในฐานข้อมูลหากเราต้องการค้นหาอย่างแน่ชัด เช่นภายใน ห้าหมื่น คนใครมีไฝบนใบหน้าบ้าง ฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องจะต้องสามารถดึงรูปภาพคนที่มีไฝออกมาได้ ตราบใดที่เราพบรูปถ่ายของเขาในนั้น มันจะครอบคลุมไฝของบุคคลท่ามกลางภาพถ่าย ห้าหมื่น คนเหล่านั้นได้โดยตรง